สวัสดีวันนี้มาเล่าเรื่องเดียวจบ คำเตือนเรื่องเล่านี้เป็นเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องเล่าแนวรักโรแมนติก feel good นายเอกชื่อนนท์หรือนนนี่ นักศึกษาปีสองคณะบริหาร พระเอกชื่อมินิฮาร์ทนักศึกษาปีหนึ่งเรียนเคมี เปิดเรื่องมาณมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เปิดเทอมวันแรกนนนี่วิ่งหาห้องเรียนชนกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งกระเป๋าของนนนี่ตกลงพื้นทำให้ของได้กระจัดกระจาย ผู้ชายคนนั้นได้ช่วยเก็บของให้กับนนนี่และนนนี่ก็พูดกับเขาว่า ขอบคุณที่ช่วยเก็บนะคะ พอดีรีบไปหน่อยค่ะ นนนี่ก้มหน้าคิดในใจว่าผู้รอโว้ยอยากทำความรู้จัก แต่พอนนนี่เงยหน้ามองขึ้นผู้ชายคนนั้นก็หายไปแล้ว และเขาก็ได้ลืมหนังสือไว้มีชื่อติดไว้เขียนว่ามินิฮาร์ทมินิฮาร์ทเป็นชื่อที่ไพเราะจริงๆ อยากเจออีกครั้งจัง ขอแนะนำตัวนะคะ ฉันชื่อนนท์นนนี่ ฉันชอบการแต่งตัว ฉันรักการแต่งตัวมาตั้งแต่เด็กแต่ผู้ใหญ่ไม่สนับสนุน ตอนมปลายฉันรู้สึกเหมือนถูกกักขังไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง เมื่อฉันอยู่มหาลัยฉันได้ปลดปล่อยความเป็นผู้หญิงในตัวออกมา ฉันได้ประกวดดาวเทียม สาวประเภทสองได้มงในค่ำคืนนั้น นนนี่คนนี้ไม่มุ่งเรื่องความรักแต่ถ้าพูดหลอกไม่ติดนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งนนนี่บังเอิญเจอกับผู้คนนั้นนนนี่ได้พูดว่าน้องลืมหนังสือไว้นะคะ พี่เอาหนังสือมาคืนให้คุณน้องมินิฮาร์ทได้พูดว่าขอบคุณครับพี่คนสวยนนนี่ได้พูดว่าแหมน้องปากหวานจริงๆไม่เป็นไรค่ะนนนี่ได้พูดอีกว่าน้องชื่อมินิฮาร์ทใช่ไหมพี่อยากทำความรู้จักกับน้องก็น้องพูดว่าใช่ครับพี่ชื่ออะไรเหรือครับนนนี่ได้พูดว่าพี่ชื่อนนนี่ค่ะน้องมีแฟนหรือยังพี่ขอช่องทางติดต่อค่ะก็น้องได้พูดว่านี่ครับช่องทางติดต่อของผมพี่สามารถทักผมได้ตลอดนะหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้กล่าวลาแยกย้ายกันเข้าคลาสเรียน ทุกค่ำคืนนนนี่ได้โทรคุยกับคุณน้องตลอดจนนนนี่ตัดสินใจพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณน้องนนนี่ได้พูดว่าน้องมินิฮาร์ทเป็นแฟนกับพี่นะคะ น้องมินิฮาร์ทได้พูดว่าได้ครับผมจะเป็นแฟนกับพี่ครับ หลังจากคนน้องกับคนพี่ได้เรียนจบทั้งสองก็ได้แต่งงานกันย้อนกลับไปตอนคนน้องเจอคนพี่ครั้งแรกที่มหาวิทยาลัยคนน้องอยากทำความรู้จักกับคนพี่เลยเดินชนคนพี่ทำให้คนน้องรู้ว่าคนพี่เป็นคนใจดีไม่โกรธคนน้อง เมื่อคนน้องเจอคนพี่รู้สึกตื่นเต้นแต่ต้องเก็บอาการ คนน้องกลัวจนเก็บทรงไม่อยู่เลยรีบวิ่งหนีไป คนน้องเคยเห็นคนพี่ประกวดสาวสองคนพี่เป็นคนที่โดดเด่นที่สุด คนน้องแอบชอบคนพี่ตั้งแต่คนน้องยังไม่เจอตัวจริง ยิ่งคนน้องได้เจอตัวจริงของคนพี่คนน้องยิ่งตกหลุมรักคนพี่ การพบเจอครั้งที่สองคนน้องได้เห็นคนพี่ยืนอยู่ก่อนแล้ว แต่คนน้องไม่กล้าเข้าไปทักคนพี่เลยเดินวนจนกว่าคนพี่จะเห็น คนน้องตั้งใจทิ้งหนังสือเล่มนั้นให้ให้คนพี่เพื่อให้คนน้องได้เจอกับคนพี่อีก เมื่อคนพี่ได้คืนหนังสือเล่มนั้น ผมก็หมดมุกที่จะจีบคนพี่แล้ว เมื่อคนพี่ขอช่องทางติดต่อ ผมก็ดีใจมาก ผมจะได้ไปต่อกับคนพี่ หลังงานแต่งงานผมมีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับพี่นนนี่สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนบายทุกคน